สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอล ลาลีกาสเปนคู่ระหว่าง เอสปันญ่อลจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมมายอร์ก้า เรทราคาคู่นี้เปิดไปที่เจ้าบ้านเอสปันญ่อลเป็นฝ่ายต่อราคาที่ปป-5ครับ จะลงเตะที่สนาม RCDE Stadium เวลาตี 2ตรงของค่ำคืนนี้ครับ เจ้าบ้านเอสปันญ่อลกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้เล่นในบ้าน พวกเขาสร้างผลงานที่น่าประทับใจด้วยการเอาชนะได้ 100% ใน 2 เกมเหย้าแรกของฤดูกาลครับ โดยการล้มทีมใหญ่และทีมฟอร์มดีอย่างเอตเลติโกมาดริดและก็โอซาซูน่าได้อย่างต่อเนื่องครับ นี่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและพลังใจที่ยอดเยี่ยมของทีมในถิ่นของตัวเอง ภายใต้การคุมทีมของ มาโนโล กอนซาเลสคาดว่าผู้จัดการทีมจะไม่เปลี่ยนแปลงผู้เล่นตัวจริงจากนัดล่าสุดที่เอาชนะโอซาซูน่าได้ก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนมายอร์ก้ากำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลครับ พวกเขายังไม่สามารถเก็บชัยชนะแรกได้ และมีปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้นะครับมายอร์ก้าไม่ใช่ทีมที่เล่นเกมเยือนได้ดี แต่พวกเขาก็มีข่าวดีอยู่บ้างครับ เมื่อโยฮันโมฮิก้านักเตะทีมชาติโคลอมเบียกำลังฟิตเต็มที่และมีโอกาสเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงครับ ทัศนะในเกมนี้ครับ เกมนี้เนี่ยเอสปันญ่อลดูเหนือกว่ามากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้เล่นในบ้านซึ่งเป็นจุดแข็งของพวกเขา การที่พวกเขาเอาชนะทีมใหญ่มาได้ 2 เกมติด ย่อมสร้างความมั่นใจได้อย่างมากครับ จึงขอฟันธงว่าเอสปันญ่อลจะสามารถเบียดเข้าวินได้ไม่ยากครับ เกมนี้ที่จะให้บอลต่อครับเห็นคุณเลือกเชียร์เอสปันญ่อลเหมาะสมกว่าครับ เอาละครับ ขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับ ชอบก็จัดขัดก็สวน ใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง TDEDCLUB ของเราด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ